สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฉลยข้อสอบ วิชาสามัญเลขคณิตศาสตร์1นะคะ ข้อ6 เป็นเรื่อง อสมการ exponential โจทย์บอกว่าเซตคำตอบของอสมการ ที่โจทย์ให้เนี่ยเป็นสับเซตในข้อใด เราก็ต้องแก้อสมการออกมาให้ได้ก่อน โอเค ให้เราสังเกตที่ส่วนนะคะ ส่วนข้อนี้คือ1บวก2ยกกำลัง x บวก2สังเกตว่าตัวส่วนตัวเนี้ย มันมากกว่า0เสมอ เพราะว่า1เนี่ยมากกว่า0มาบวก อันนี้คือเครื่องหมายบวก ตัวนี้คือใกล้ๆ0แต่ไม่มีทางเป็น0เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือมากกว่า0ที่จริงมากกว่า1ด้วย แต่เราสนใจแค่มันเป็นบวกเสมอพอเรารู้ว่าตัวส่วนเราเป็นบวกเสมอ ให้เราคูณไขว้ไปได้เลย ก็จะได้เป็น4กำลัง x บวก69น้อยกว่าหรือเท่ากับ5วงเล็บ1บวก2ยกกำลัง x บวก2อ้าว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายฝั่งไปอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ แล้วก็ฐาน4ตัวเนี้ย ทำให้เป็นฐาน2ก็จะได้2กำลัง 2x อันนี้กระจายเข้าไป บวก ไม่ใช่บวกต้องเป็นลบ เพราะพี่เดี๋ยวพี่ย้ายไป ก็จะเป็นลบ5คูณ2กำลัง x อันนี้เลขชี้กำลังเป็นบวก จับแยกมาเป็น2กำลัง2ลบ5บวก69น้อยกว่าหรือ เท่ากับ0อันนี้คือพี่ย้ายไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำการเปลี่ยนตัวแปร โดยให้2กำลัง x เท่ากับตัว a 2กำลัง x เท่ากับ a ปึ๊บ ก็จะได้เป็นตัวแรกก็จะได้เป็น a กำลัง2ลบ2กำลัง2เป็น4คูณกับ5เป็น20 a ลบ5บวก69ได้เป็นบวก64น้อยกว่าหรือ เท่ากับ0พอเราจัดรูปสมการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการแยกสองวงเล็บ อะไรคูณกันได้64แล้วก็บวกกันได้20ก็คือ4กับ6เนาะเอ้ย4กับ16ก็จะแยกตัวประกอบได้เป็น a ลบ4คูณอยู่กับ a ลบ16น้อยกว่าหรือเท่ากับ0 เสร็จแล้วทำเส้นจำนวน 4 16 บวกลบบวกของเราน้อยกว่าหรือเท่ากับ0ก็คือต้องเอาช่วงที่เป็นค่า ลบ โอเค พี่ก็จะได้ a ออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ a เป็น มากกว่าหรือเท่ากับ4แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ16คืนค่า a a คือ2กำลัง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ2กำลัง2น้อยกว่าหรือเท่ากับ2กำลัง4ฐานเราเป็นฟังก์ชันเพิ่ม ถ้าฐานเราเป็นฟังก์ชันเพิ่มเราสามารถตัดฐานทิ้งแล้วก็เครื่องหมายไม่ต้องกลับนะคะ โอเค เราก็จะได้ x มากกว่าหรือเท่ากับ2แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ4เดี๋ยวเรามาดูช้อยของเรา คำตอบที่เราหาได้เมื่อกี้ คือ x มากกว่าหรือเท่ากับ2แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ4เราก็ต้องมาดูว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ2แต่น้อยกว่าหรือเท่ากับ4เนี่ยเอาไปยัดในไหนได้มันบอกว่า subset ใช่ป่ะคะ subset ก็คือ เอาตัวเนี้ยไปยัดในช้อยไหนได้ ซึ่งที่ยัดได้ ทั้งหมดเลยก็คือข้อ5ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ6ตอบช้อยข้อ5ตั้งแต่เปิด1ถึงเปิด5ค่ะ